เขาบุกบั่นมาด้วยอำนาจความโลภในผลตอบแทนและอำนาจเวรที่เคยมีต่อกันระหว่างตนกับพระโพธิสัตว์กินเวลาไปถึง7 ปี 7 เดือนกับอีก7 วันแต่ความพยายามของเขาหาได้ลดลงไม่เขาพักอยู่บริเวณนั้นคอยติดตามโขลงช้างไปห่างๆจนจดจำรายละเอียดได้ว่าพญาช้างเดินทางนี้ลงอาบน้ำตรงนี้ครั้นอาบน้ำแล้วก็จะขึ้นมายืนตรงนี้จะทำอย่างนี้อย่างนี้เป็นต้นเมื่อเห็นว่ากิจวัตรประจำของพญาช้างเป็นอย่างนี้ก็เริ่มทำงานในตอนแรกเขาตัดต้นไม้แล้วถอนเป็นท่อนๆนำมากองไว้ริมทางพอโขลงช้างขึ้นจากสระลับไปแล้วเขาก็เริ่มลงมือขุดหลุมตรงที่พญาช้างยืนประจำหลังจากขึ้นจากสระ ได้หลุมลึกพอที่คนจะยืนอยู่ได้สบาย เสร็จแล้วก็นำท่อนไม้มาพาดบนปากหลุมเว้นช่องไว้พอให้คนลอดลงไปและเห็นข้างบนได้ กลบด้วยดินและโปรยใบไม้ทับลงไปเพื่อกลบร่องรอยตรงช่องที่เว้นไว้ ก็ใช้ท่อนไม้มาปิดไว้พอเป็นพิธีไม่มีพิรุธ เขาทำงานทั้งคืนจนรุ่งสางทุกอย่างก็เรียบร้อย เมื่อถึงเวลาลงเล่นน้ำพญาฉัททันต์ก็พาบริวารลงเล่นน้ำตามปกติ พรานโสนุดรก็รีบมุดตัวลงไปในหลุมพร้อมทั้งนำผ้ากาสาวพัสที่พระนางสุภัทามอบให้มาห่มคลุมร่างยืนถือธนูอาบยาพิษชนิดแรงกล้ารอเวลาอยู่จนกระทั่งบ่ายคล้อยพญาฉัททันต์ก็ขึ้นจากสระ มีพังมหาสุภทาเคียงข้างมีบริวารคุ้มกันเต็มที่พญาฉัททันต์หยุดยืนคร่อมปากหลุมพอดีเพื่อตากลมให้กายแห้งพรานโสนุดรเห็นช้างหยุดนิ่งจึงน้าวธนูเต็มที่แล้วปล่อยลูกธนูตรงไปที่สะดือใต้ท้องพญาช้างขึ้นมาด้วยความชำนาญลูกศรอาบยาพิษก็ทะลุทะลวงหนังท้องผ่านตับไตไส้พุงแล้วทะลุออกทางหลังไปอย่างรวดเร็วเกิดแผลเวอะหวะทั้งใต้ท้องและสันหลังเลือดไหลทะลักทางปากแผลนองไปเหมือนน้ำย้อมผ้าที่ไหลออกจากหม้อย้อมผ้าพญาช้างไม่อาจทนต่อทุกขเวทนาได้ถึงกับร้องกึกก้องโกนจนาดไปทั่วสกลบรรพตถึง3 ครั้งเหล่าบริวารทั้ง 8,000 ได้ยินเสียงนั้นก็ตกใจสะดุ้งกลัวต่อมรณภัยจึงวิ่งพล่านโกลาหลไปทั่วบริเวณ พอเห็นพญาช้างมีอาการเช่นนั้นก็ทราบว่ามีศัตรูบุกรุกเข้ามาจึงแยกย้ายกันไปตามหาเพื่อทำลายเสียเหลือเพียงพังมหาสุภทาที่ไม่ยอมทิ้งพญาช้างไปไหน ยืนเคียงข้างคอยปลอบใจอยู่ พระโพธิสัตว์พยายามตั้งสติอดกลั้นต่อทุกขเวทนา พิจารณาว่าลูกศรนี้ถูกยิงมาจากทิศทางใด หากมาทางซ้ายหรือทางขวา ลูกศรก็จะเข้าทางสีข้าง หากมาจากยอดไม้ก็จะถูกส่วนหลัง แต่นี่ลูกศรเข้ามาทางสะดือทะลุหลัง แสดงว่าศัตรูต้องหลบอยู่ใต้ดิน ลองใช้เท้ากระชุนดูก็รู้ว่าศัตรูอยู่ในหลุม แต่เพื่อให้เป็นความลับจึงขอร้องให้พังมหาสุภทาไปช่วยค้นหาศัตรูเมื่อนางไปแล้ว พระโพธิสัตว์จึงใช้เท้ากระชุนดินจนท่อนไม้กระเด็นออกไป และแลเห็นศัตรูผู้ใจบาปยืนตัวสั่นอยู่ในหลุม ตอนแรกพระโพธิสัตว์เจ้าเกิดโทสะจริตคิดจะจับขึ้นมาฟาดเสียให้ตาย แต่พอได้เห็นผ้ากาสาวพัสอันเป็นธงชัยของพระฤาษีอรหันตเจ้าที่คลุมตัวศัตรูอยู่ก็เกิดความรู้สึกขึ้นมา ทั้งที่ได้รับทุกขเวทนาอยู่ว่า อันธงชัยของพระอรหันต์เป็นสิ่งที่สัตบุรุษคนดีไม่พึงทำลาย ควรเคารพสักการะโดยส่วนเดียวแท้ ความรู้สึกนี้ได้ทำลายโทสะจริต คิดจะฆ่าเสียสิ้น จึงพระโพธิสัตว์จึงใช้งวงจับนายพรานนั้นขึ้นมาวางไว้ตรงหน้า ก่อนที่จะสนทนาไต่ถามนายพรานได้กล่าวขึ้นก่อนว่า ผู้ใดยังไม่หมดกิเลสดุจน้ำฝาด ปราศจากความคมใจและความจริงใจ จากมานุ่มห่มผ้ากาสาวพัสผู้นั้นย่อมไม่สมควร ส่วนผู้ใดมีกิเลสดุจน้ำฝาดจืดจางแล้ว ตั้งมั่นอยู่อย่างดีแล้วในศีล ประกอบด้วยความคมใจและความจริงใจ ผู้นั้นแล สมควรจะนุ่งห่มผ้ากาสาวพัส หลังจากนั้นพญาช้างได้สู้อดกลั้นความเจ็บปวดไว้ แล้วถามนายพรานว่า เดินทางไกลมาฆ่าตน เพื่อต้องการอะไร ใครใช้ให้มา นายพรานตอบว่า เพื่อต้องการงาไปถวายพระนางสุภทา พระมเหสีพระเจ้าพาราณสี โดยพระนางเป็นผู้ใช้ให้มา พร้อมทั้งบอกหนทาง วิธีการฆ่า และตระเตรียมสิ่งของให้ทุกอย่าง พระโพธิสัตว์ก็ทราบได้ทันทีว่า นางคงเป็นพังจุลสุภทากลับชาติไปเกิด และต้องการแก้แค้นตน จะได้ประสงค์งาไปเป็นเครื่องประดับก็หาไม่ เพราะนางเองก็ทราบดีว่า งาเช่นนี้ของบรรพบุรุษที่ถูกเก็บซ่อนไว้ในถ้ำมีเป็นจำนวนมาก หากนางปรารถนาก็ไม่จำเป็นต้องฆ่าเรา ให้พรานมาขอหรือมาลักเอาไปย่อมได้ แต่นี่นางประสงค์ต้องการชีวิตเราเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป สวัสดีค่ะ Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม